สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊ขอมาแจกสูตรสี่น้ำจิ้มผลไม้ค่ะ ช่วงนี้ใครที่หางานทำเจ๊แนะนำสูตรเจ๊ไปสร้างรายได้ได้เลยนะ รับรองว่าต้นทุนต่ำกำไรงามเน้นๆ วันนี้เจ๊มาแจกสี่สูตรเลยค่ะ เอาเป็นว่าไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกพริกน้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ตามด้วยเกลือ พริกแดงจินดาโขลก แค่นี้ก็คลุกเคล้าได้เลยค่ะ สูตรนี้จิ้มกับมันแก้วหรือมะม่วงก็อร่อย เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปสูตรพริกกะปิ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือ กะปิ พริกป่น ใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลย คลุกให้กะปิของเราเข้ากับส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปสูตรที่สาม สูตรพริกน้ำปลา ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา พริกป่น แค่นี้ก็คนได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันดีเลย สูตรนี้เอาไปคลุกกับมะยมคือเลิศเวอร์ คนจนเข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สูตรต่อไปพริกน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยพริกแดงจินดาโขลก เกลือ จากนั้นก็คลุกเคล้าได้เลยนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆให้น้ำตาลปี๊บละลายดีเลย สูตรนี้จะเห็นว่าชอบเอาไปจิ้มกับฝรั่งกันละค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนเข้ากันดีแล้วก็ไปค่ะ นำสี่สูตรไปเตรียมเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสีน้ำจิ้มผลไม้ที่บอกเลยว่าดีทุกสูตร ใครชอบสูตรไหนก็ทำตามเจได้เลย หรืออยากทำขายก็ได้อีกเหมือนกันค่ะ ทานคู่ได้กับทุกผลไม้รับรองว่าอร่อยทุกสูตร ไหนใครชอบพริกน้ำตาล พริกน้ำตาลปี๊บ พริกน้ำปลา พริกกะปิคือดีทุกสูตรทำทานได้ทำขายรวยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ